หน้ากล้อง
สวัสดีครับผม สาวสาวหนู
บ่าวเหนือเนี่ยโอ้หน้ากล้องสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้สาวสาวทำอย่างกิน
เฮ็ดอาหารเกาหลี
ทำอาหารเกาหลีเรียกว่าอย่าง
ทักบัน
ทักบัน
บอกไว้บอกก่อนเลยเริ่มเทปเลย ทักบันคือ
ทักบัน ก็ตีนไก่เหรอ
ก็คือตีนไก่ภาษาเกาหลีทักบันคือตีนไก่เลยจ้ะ
โอ้วันนี้บ่าวเหนือได้แล้วครับ โอ้สาวอีสานเม็ดเกือบจุกเลย ทักก็แปลว่าไก่บันก็ถือว่าตีนครับเนาะเดี๋ยวบอกเอาแค่นี้กันเนาะหรือตีนไก่ วันนี้สาวอีสานมาทำทักบัน ก็คือเอามาคลุกพริกเนี่ยเนาะ
คลุก คลุกพริกโกชูจัง
โอ้ นี่วัตถุดิบมาเลยแม่นบอก
อันนี้วัตถุดิบส่วนนี้จะต้มตีนไก่ก่อน
อันนี้ส่วนต้ม
ส่วนต้ม
ครับส่วนต้มก็อยู่ที่ฝ่ามือบ่าวเหนือเนี่ยนะครับ
วัตถุดิบก็เอาเท่าที่มีอาจสิบ่ครบตามสูตรเกาหลี 100%
อ๋อเอาเท่าที่มีเนาะ
เอาที่บ้านเฮาประเทศไทยเฮาหาได้อ่ะ
ก็มี ขิง
อันนี้ที่จริงเป็นขิงหั่นแว่นแต่เฮาบ่เอาเฮาเอาเปลือกขิงเสียดาย
ก็มีขิงเนาะกระเทียม
กระเทียมทุบ
ทุบเนี่ยครับหอมหัวใหญ่ อันนี้อย่าง
มักสาลี่
สาลี่ บ้านเขาเนี่ยนะครับสาลี่ แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
เดี๋ยวต้นหอมมันเท่ากันได้เนาะ
ที่ จริงเนี่ยเขาใช้ต้นมันจ้ะแต่บ่มีก็เลยเอาใบมัน
เอาใบหรือว่าต้นหอมมันเท่าเนี่ยเนาะ แล้วก็ตีนไก่ แล้วก็ซอส ไอ้
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม เนาะ พอเกาหลีก็มีอยู่ ซอสหอยนางรมนี่นะครับนี่ แล้วก็
พริกไทย
พริกไทย
พริกใส่ตอนต้มไก่หน่อยนึงแล้วก็ไปใส่ตอนคลุกหน่อยนึง
อ๋อเดี๋ยวมาดูที่ตามนี่เนาะ แล้วก็
ซอสภูเขาทองบ้านเฮานี่แหละ
ซอสภูเขาทองแล้วเกลือสิ
เกลือ
แล้วก็เกลือครับ
แต่ถ้าผู้ใดอยากใส่ชูรสก็แล้วแต่นะจ๊ะแต่พูดถึงอาหารเกาหลีส่วนหลายเขาสิบ่ใส่ผงชูรสเนาะเพราะว่าจะไปคลุกพริกมันก็แซ่บอยู่
ครับ อ๋อ มาดู
แล้วนี่ไอ้สิไรเลยบอก
อันนี้ส่วนต้มและส่วนนี้อย่างนี่ส่วนอย่าง
อันนี้ส่วนตอนที่เขาจะเอาไก่ไปคลุก
เดี๋ยวซื้อคุกได้ไหลต่างหากเนาะไม่ไหลต่างหากนี่ไหลเปลี่ยนขั้นตอนเลย
ตอนต้ม
ตอนต้มสาวเปิ้ลจะดูกันเนี่ย
แต่ถ้าที่จริงให้มันครบสูตร มันสิมีสาลายมีอย่างพร้อมเนี่ยจ้ะแต่อันนี้เขาเอาเท่าที่เขามี
เอาเท่าที่เขามี
ถ้าเป็นเกาหลีที่ได้ที่มีสาลายแข็งสาลายแผ่นนะเพิ่มกลมกล่อมอีก
อันนี้เขาก็เผยแพร่สูตรของเขาเลยสูตรของเขาเลย
อันนี้เอาที่ประเทศไทยหาได้จ้ะ
เอาเท่าที่ประเทศไทยหาได้
อันนี้ขิงจ้ะขิงหั่นแว่น
ขิงกันเอาใส่ดิ อ๋อเขาต้องต้มตีไก่มาซุปก่อนบอก
ขิงหั่นแว่นแล้วก็กระเทียมทุบจ้ะเทียมทุบ
กระเทียมทุบ
อันนี้ถ้าเราอยู่บ้านเราก็ใช้ต้นหอมจ้ะใช้ต้นหอมถ้ามีส่วนต้นมันหัวมันน่ะก็เอาหัวมัน
เอาหัวมันก็ได้ เอาหัวต้นหอมนะแม่นหัวมันน่ะ
<laughs> หัวต้นหอม
<laughs> หัวต้นหอมนะครับ
แล้วก็หอมหัวใหญ่
แล้วก็หอมหัวใหญ่
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลนี่เราจะสะดวกจะสิปอกเปลือกหรือบ่ปอกเปลือกก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้กินเนื้อมันเราต้องการน้ำของมันออก แต่บักสาลี่เกาหลีนี่มันเปลือกมันแข็งเขาปอกเปลือกมันพร้อม โรยไปเลยพริกไทย
พริกไทย
เพิ่มความหอมหน่อยนึง ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม
นี่เอาที่ประเทศไทยเขาหาได้
เอานี่เอาตามใจคนไทยเลยแม่นบอกเนาะ
แล้วก็ที่ถ้าเป็นบ้านเขานี่ก็ซอสภูเขาทองอะไรจะซอสปรุงรส หรือผู้ใดที่สะดวกอันไหนซอสปรุงรสว่ามีที่ใส่ซีอิ๊วขาวหรือใส่อย่างก็ได้เอาให้ตีนไก่มันเข้ากันรสชาติกลมกล่อมอ่ะ
อ๋อ
เกลือจ้ะเกลือหน่อยนึง
ผงชูรสมาใส่ดิ
บ่ใส่ พอผงชูรสเขาจะหมักพริกอยู่
แค่เนี้ย อ๋อ
พริกโกชูชังก็หมักมาแล้ว
อันนี้คือวิธีการต้ม
ต้มไก่ให้ไก่มันเปื่อยก่อนมันถึงจะแซ่บก็ไม่ต้องถึงกับเปื่อยแต่เพื่อมันแข็งอ่ะ
แล้ว ก็ตีนไก่
ตีนไก่นี่เลยจ้ะตีนไก่ต้องเขาต้องล้างให้สะอาดก่อนนะจ๊ะนี่ล้างให้สะอาดก่อนเพราะว่าเขาซื้อมา
เขาตัดได้บ่
มันอาจจะ แล้วแต่สะดวก
เอาเลยแต่เขาชอบกิน เอาตีนไก่ลงไป
นี่เลยจ้ะเราต้มตีนไก่ไปเลย ล้างตีนไก่ให้สะอาดเนี่ยจังหน่อย ตีนไก่เอาก็กดลงน้ำได้จังหน่อยอันตีนไก่นี่มันคนได้อยู่แต่ว่าเป็นอย่างบ่ขาวดอก
มันบอกเขาเนาะ ก็บะหมี่แค่เข้าแล้ว
แต่บ่าวเหนือแก้ขาวขาวก็ป่าบ่าวเหนือ โรงพยาบาลตามมูนี่นะเจ๊งหมดบ่าวเหนือแก้ขาวเศร้าปวดหลังปวดเอว
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาไว้ให้เนื้อไก่เฮามาเบิ่งตีนไก่ก่อน พอให้ไก่มันบ่เหนียวอ่ะเฮาสามารถกินได้เฮาจะเอาเนื้อไก่ออกมาคลุกอีกทีนึง
อ๋อเนาะรอเนื้อไก่รอตีนไก่สุก มาครับ เอาต้มตีนไก่ ให้มันสุกเนาะ
ให้มันสุก ไอ้สีเบิ่งมันสุกแล้วมันบอก
สุกแล้วชิมได้กิน
ให้มันพอสุกๆแต่เขาพอสามารถกินได้บ่ให้มันเปื่อยได้แต่ถ้ามาเปื่อยเขาคลุกพริกมันสิบ่ดี มันสิบ่งาม
อ๋อถ้า มันสุกจนเละเกินมันก็
สิเละ
มาคลุกพริกมันก็แบบบ่ค่อยดี
น้ำซุปนี่เราบ่ต้องฟ้าวเอาถิ่มเลยจ้ะถ้าเรามีเมนูอาหารเกาหลีอย่างอื่นเราก็เฮ็ดได้อีกเลยน้ำซุปนี่นะ
อ๋อก็เหมือนถ้าสต๊อกบ้านเขาน่ะบ่
เหมือนน้ำสต๊อกเลยเราบ่ต้องเอาทิ้งเสียดายมัน
อิ่มบ่สาว
จักแล้ว
เขากินข้าวหลายๆเอาเนาะ
โอ้ถ้าได้กินก็ยังจะบ่อิ่ม
เบิ่งมันคือหน่อยแท้นะบ่าวเหนือมันต้อง20ตีนขึ้นมั้งละ
เอามาสิบ่พออยู่ที่20ตีนนะ
เอาตอนพอบ่าวเหนือ20ตีนสาวๆนึกกินใจ
เอาให้กินจะก้างหรอก กินจะกระดูกมันเนี่ย
มาถือ20ตีนอ่ะ2แพ็คคุณดิ
2แพ็คคุณนี่นี่
กู2แพ็คกับพออิ่มอยู่สันมันแพงเนาะ
แพ็คละ50 บาทคุณนี่นี่ ที่เราเมนูที่ไปบ้านเหนือมาแก่บ้านเหนือมากินตี
ใครหน้าใสๆนะแต่สันนี่อายอยู่อ่ะ
ใครคนสวยดิบ่ว่าบ่อายแล้ว
พี่ๆไปยังเซลอยู่เนาะ FC ที่มันติดตามตั้งแต่แรกๆหรือว่าติดตามเนี่ยเราไปยังเซลว่าโอ้เดี๋ยวนี้สาวอีสานบ่อายเด้ออายบ่
บ่อายจะหน้ามึนพวก
หน้ามึนพ่อ โอ้ยเสาเถาะหน้ามึนน่ะ เอาไปโคตรถึงตู้เย็นอยู่นี่
เสร็จแล้ว เนี่ยน้ำซุปนั่นที่จริงเฮ็ดเมนูอื่นอีกตั้งหลายเด้ก๋วยเตี๋ยวเย็นก็ใช้น้ำซุปนี่ก็ได้เด้
ก๋วยเตี๋ยวเย็นน่ะ โอ้ก็ไว้แล้วเนาะ
เสียดายเพราะว่าถึงแอปเปิลถึงสาลี่ดิ
โอ้ไปซื้อเหรอ มันไปตัดซุปเปอร์ไปซื้อซุปเปอร์ก็ไปซื้อสาลี่ที่สายสารก็ไปซื้อสาลี่เหรอแอปเปิลที่มันเน่าแล้วก็ได้หลายๆนะ
เขาก็เลือกที่มันพอกินได้น้อยจะไปซื้อ
บ่าวเหนือขอขายสาวอีสานเด้อ ไปซื้อแอปเปิลนะครับ แอปเปิลที่มันลูกดีๆบ่ค่อยเน่าได้4ลูกได้4ลูกแต่ราคาเท่ากันเนาะ แต่อีกถุงเนื้อ
มันก็ไม่ได้เน่าแค่มัน
มันเป็นตะปุ่มเป็นตะปุ่มตะปั๊มโอ้แต่ได้ไป10กว่าลูกสาวอีสานเอา10กว่าลูกไอ้เอา10กว่าลูกเออเอาก็เอา นี่อย่างนี่
กิมจิ
เอากิมจิ
บ่าวเหนือเบื่อกิมจิแต่สาวอีสานที่กินจิมจิ
โอ้วันนี้สาวอีสานพากิมจิให้กิน แต่ก็อร่อยอยู่ว่าหิวเข้า
นี่เลย
นี่อย่าง
ไอ้ไรวัตถุดิบตอนจะคลุกพริกให้พี่เพิ่นเบิ่งฟังเลยติ
เดี๋ยวคลุกพริกยังไม่ทันได้ไรแต่ตีนไก่ยังเอาออกมาพักให้มันเย็นเป็นบอก อ๋อเวลาต้มเสร็จเอาออกมาพักให้มันเย็น
ถ้าผู้ใดอยากให้มันเนื้อเน้นๆเนื้อแข็งๆก็สามารถเสียน้ำแข็งก้อนก็ได้หรือว่า อันอย่างก็แช่น้ำเย็นก้อนก็ได้
อ๋อไม่ให้มันเหนียวเนี่ย
มัก
อ๋อแต่วัตถุดิบมีแค่นี้บอก
มีแค่นี้เลยนี่ ตามนี้อ่ะ
อันนี้ก็ต้นหอมมะนาวนะเราสาวสารเนาะ ต้นหอมหั่นฝอยเนาะ แล้วก็ขิงหั่นฝอยครับกระเทียม
อันนี้เดี๋ยวไปสะดุ้งน้ำเย็นอย่างน้อยก็เด้อมันมีน้ำแข็งตีนไก่นะ
ขิงหั่นฝอยกระเทียมหั่นฝอยครับขาดมาได้ โกชูจังนะครับโกชูจัง แล้วก็น้ำมันพืช น้ำส้มสายชู แล้วก็เม็ดงาครับอันนี้ถ้าบ้านเขามีก็ได้หรือมีก็ได้สาวสารเนาะ
มีบ้านเฮามีเยอะแยะ
บอกแม่นบอก
เม็ดงาขาวเยอะแยะบ้านเฮา
ครับเม็ดงา น้ำตาล และพริกไทยแค่นี้นะครับแม่นบอกสาวสาร อ๋อจะมาคลุก
ลืมไปไก่สะดุ้งน้ำเย็นก่อนด้วยจ้ะ
เนี่ยเอาอีกแล้วสาวสารลืมดูเจ้าของหรอ
ที่จริงอะเขาไปแช่เขาเสียใส่น้ำเย็นแล้วก็แช่น้ำแข็งไว้
มันจะบเหนียวด้วย
มันจะบ่เหนียวมันจะบ่ติดกัน
มันจะไปติดกัน แต่วันนี้บ้านเหนือแก้เขาแล้ววันนี้ขอออกตัวแก้เขาแล้ว ตำแตง หิวหิวหิวเข้าอะไรเลย
ไก่สะดุ้งน้ำเย็นเรียบร้อย กรอบน้ำเย็นออกหน่อย แต่ถ้าผู้ใดอยากกินง่ายๆก็ ลอกเนื้อไก่ลอกอย่างออกจากกระดูกไก่ก่อนก็ได้
ปัดโอ้
แต่บ่าวเหนือกับสาวอีสานขี้ข้านจ้ะ
มันจะไปซื้อเอาซะไปซื้อเอาดีบนเอามาย้ำเล็บมือนางน่ะ
อยู่ประเทศ อ๋อแต่อยู่เกาหลีเหมือนเขาซื้อใส่อันนั้น
มี
สั้นด้วยล่ะมีรถไถบางคันก็มีอยู่
อ๋อเดินแพง แทงแซ่บ
อันดับแรกเลยจ้ะน้ำมันพืช น้ำมันพืชเอาพอประมาณ เอาจะมาผัดพริกโกชูจัง
ฮะ ผัดพริก
นี่เลย ก่อนหมูเลยคือกระเทียม
กระเทียม
ก็เหมือนบ้านเฮาข่าน้ำมันให้มันหอม แต่เมนูนี้ถ้าบางคนเพิ่นก็เอิ้นตีนไก่เผ็ด ถ้าผู้ใดมักเผ็ดให้ซื้อพริกป่นเกาหลีแบบเผ็ดมาโรยอีกเทียนึงนะจ๊ะ ที่จริงนะ แต่ของน้องเขาว่ามักเผ็ดเอาเท่านี้ก็พอเพราะว่าจะไปแอมพริกข้างนอกอีกอยู่
แล้วก็ขิง
กระเทียมกับขิง
ผัดให้มันพอหอม
ผัดไปเลยพอหอม
อันนี้เหมือนอะไรอย่างวะ
ไอ้หยัง
พักคันบี้บ่
บ
ไอ้อย่างวะที่
่คือกัน
มันคลุกเนี่ยคลุกแป้งนี่สะ
อันนั้นไก่บอนชอนอันนั้นน่ะ
เออไก่บอนช้อนบ่
คล้ายๆกันเลย
อ๋อคล้ายๆกันเลยบ่
ตอนคลุกเนี่ยคล้ายกันแต่นี่เราไม่ได้ชุบแป้งทอด แต่ถ้าไก่บอนชอนมันจะชุบแป้งทอด
มือแมนอยู่เนาะ
แล้วก็ไม่ได้ต้มไก่ใส่เครื่องปรุงแบบซี่ไก่ก็คือหมักทอดเลยแต่นี่มาต้มให้ตีนไก่เข้าเครื่องปรุงก่อน
มือแมน อาจารย์จะทำพี่เหรอ
ผัดกระเทียมกับขิง ใส่ไปเลยอย่างนี้ น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
ใส่ตอนนี้ไปเลย
แต่นิดหน่อยเนาะพอประมาณ
แล้วแต่คนมักเอารสชาติที่เจ้าของมัก ถ้ามักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลาย
เนี่ย
โกชูจัง
โกชูจัง
ใส่ไปเลยจ้ะ
ดูตามคลิปไปเลยนะครับดูตามคลิปไปเลยนะครับ
ใส่จะสองช้อนเพราะว่าไก่ห้อยหลายอยู่ ไม่ต้องคน
วันนี้มีพี่ปน
มันมีพริกป่น ถ้าผู้ใดมักเผ็ดให้ซื้อพริกป่นเกาหลีมาเพิ่มเอาเลยจ้ะ แล้วก็ผู้ใดมักนัวแบบรสชาติไทยก็สามารถเติมผงชูรสได้
เอาใส่สามใส่อะ
บ่ใส่ใส่แต่น้ำตาล
คือเดียว มันแซ่บวัน
แซ่บแล้ว แต่เที่ยวเขาก็บ่ใส่เด้ล่ะ แต่แซ่บ อันนี้มันบ่ทันได้ออกหวานเขาจะเติมหวานนิดนึงเขาสิเอาออกหวานนิดนึง
อย่างน้ำตาล
เขาเป็นคนไทย
น้ำตาลหน่อยนึง
น้ำตาลหน่อยนึง
เอ๊ะแปลกเนาะ พริกนี่มันบักชื่อบักเกาะกระทะเนาะ
เอาบ่แม่นก็กระทะดอกอันนี้พริกเอากระทะมันเคลือบอันนี้เนาะ
โอ้
สร้างว่า
คือยังปีเงินเนาะ
เอา ชิม
ฮะ
ชิมพริกก่อน
เราสาชิมมันนี่ <laughs> ใช่ละยังไง ฮะ
หืม
จังไหน
แซ่บ
คือมาตอบ โอ้ คือมาตอบ
ถ้าชิมพริกเข้ากันแล้วเขาก็คลุกเลยจ้ะคลุกไก่เลย
อ๋อไก่เอาตีนไก่เอาต้มซุปแล้วเอามาคลุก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 
ตีนไก่ที่เขาต้มสุกแล้วเขามาคลุก
โอ้ โอ้
อิหยัง
เมนูนี่เอาไส้หมูออกมาย่างก็อร่อย
อืม
แถวร้านอาหารและแถวร้านอาหารเกาหลีเขาจะมีเลยสาวอีสาน
อืม
เป็นบ่ล่ะ
อืม พริกอย่างที่บอกไปปรุงพริกเอาที่รสชาติที่เจ้าของมักเลยจ้ะ
เอาตามปากเจ้าของเนาะ
บ่ต้องตามใจคือสาวอีสานเฮ็ดทุกอย่างเนาะ
เอาตามที่เจ้าของชอบ
เอาที่เจ้าของมัก
บ่หนูเอาถ่ายรูปได้บ่
ฮะ
มันต้องถ่ายนี่
ถ่ายรูปหยัง
บ่หนูชอบถ่ายรูปคือตั้งเพจเองเวลาเนาะ
อืม
เดี๋ยวบ่หนูจะตั้งเพจเองนะครับ แต่คือขอให้พี่เข้าไปที่ตามเนี่ยนะสาวอีสานเนาะ
ตั้งกลุ่ม
ตั้งกลุ่ม
พี่ติดตามไปเรื่อยๆด้วยจ้ะ เนาะ
ภาษากลางเบ้าเหนือก็พูดไม่ค่อยเก่งนะตั้งเพจตั้งอย่างมันบ่ทันสมัยตั้งแต่ เรียนน้อยเกิน ตั้งกลุ่มสิ
ตั้งกลุ่ม
โอ้ตั้งกลุ่ม
ไอ้ซิมบอก
ฮะ เอาจากมาแค่บอกตะกี้
เอาเซฟอยู่แต่บ่ฮู้ไอ้สิมักรสเดียวกันบ่
คือกันนั่นละ
อืม
หอม
เอางาใส่ไปน้ำ ตัวนี้นิดนึงว่าพันได้ใส่พริกไทยสิ
พอแล้ว <laughs>
โรยพริกไทยเพิ่มความหอมหน่อยนึงนะจ๊ะตอนต้มก็ใส่พริกไทยหน่อยนึงตอนมาคลุกก็ใส่พริกไทยหน่อยนึง
อ๋อแต่นี่ผมเน้นห้ามใส่ผงชูรสเลยบอก
อ๋อใส่ก็ได้แล้วแต่คนมักแต่เขาไปกินร้านเกาหลีมันสิบ่ออกผงชูรสเด้ไอ้ว่าบ่ล่ะ
แล้วแต่คนชอบ เมนดูมันออกคนหวาน
อืมสิออกหวานส้มๆ ต้นหอมใส่ไปตอนนี้หน่อยนึงแล้วก็ไว้โรยตอนสุกหน่อยนึงกับงาก็ได้ งาก็ใส่ตอนนี้หน่อยนึง เตาแก๊สยังไม่ได้เช็ดเตาแก๊สเปื้อนเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยววันหยุดพุ่นละถึงจะได้เช็ด
เฮ้ย
ถ้าทำอาหารเกาหลีเมื่อไหร่เตาแก๊สเปื้อนเปื้อนจะมันเป็นยังไง
อ๋อพริกมันกระเด็นเลยเนาะ โอ้สีสันน่ากินเลยสาวๆเนี่ย หิวบ้อม
ขอย้ำเลยจ้ะถ้าผู้ใดมักเผ็ดให้โรยพริกป่นเกาหลีไปน้ำถ้าบ่มีพริกป่นเกาหลีเขาก็เอาพริกป่นไทยเขานี่แหละเพราะว่าพริกโกชูจังนี่มันจะบ่เผ็ด
แม่นอยู่
ปิดแก๊สไอ้
เรียบร้อยสิ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ได้กินแล้วดีใจขนาดเลย สาวจัดจานน่ากินไม่กินเลย นี่ละที่สาวสาร อิ่มบ่สาวสารเฮา
น้องหู
อิ่มอยู่เนาะ
อิ่มบ่อิ่มก็ต้องอิ่มบ่หุ่น
เขาก็เข้าให้เนาะ
กิน
กับพักเต็มจานแล้ว
แล้วก็โรยงาเพิ่มสีสันอีกหน่อยนึงจ้ะงานี่ตามใจเลยจ้ะถ้าใครอยากคั่วก็คั่วผู้ใดว่าอยากคั่วก็เฮ็ดแบบสาวอีสานเลยจ้ะ แบบนี้เลย
แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้ว
ต้นหอมอันนี้เป็นหอมแช่ช่องฟิตจ้ะถ้าเป็นหอมสดๆก็สิดีอยู่อันนี้เป็นหอมแช่ช่องฟิตก็เลยออกมาเป็นสี
เจ้าไส้หมูทำไทยหน้าอร่อยเลยสาวสารเลย เรียบร้อยบ่สาวสารนี่
เรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกว่าอย่างก็
ทักบัน
ทักบัน ตีนไก่ครับทักบันทักคือไก่ บันคือตีน
เมนูที่บ่าวเนยชอบบ่าวเนยชอบกินตีน <laughs> ตีนไก่
<laughs> ตีนไก่ นี่แหละครับผม เมนูวันนี้เสนอ ทักบันตีนไก่สูตรสาวอีสานอาหารเกาหลีนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนเมนูไปเลยนะอาหารเหนืออีสานเกาหลี
กลาง
กลาง จะเหลือแต่ไต้ถ้าคนอายุ
ใต้บ้านในผีน้ำพริกจ้ะ
เนาะมีท่านมีน้ำพริกอาจจะ
แต่ก็มักดีเนาะ
แต่ก็ชอบอยู่ครับอร่อย
แกงไตปลาแกงยัง
กับแกงนะแกงส้มปลานะ
แกงเหลือง
ครับแกงกับไม่แกงเหลืองนะครับ
มันบ่มีขมิ้น
เพราะบางเหนือเขาอยู่สุราษฎร์ร้อยลอยบางเหนืออยู่4 ปีนะครับครับผม นี่กิมจินี่กับพักครับไปติดตามกันกินเนาะเอาสายสารบอกลากันนะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะจ้ามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับบ่าวเหนือสาวอีสานไปโดนๆเลยจ้ะแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้นำด้วยจ้า
ครับผมโป้งให้บ่าวเหนือเด้อครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย